สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MMA Thailand ครับผมมิดิทีแล้วก็วันนี้เดี๋ยวมาพบกับน้องอ่วมอ่วม Mr.Fight
ครับผม
พี่ก็ติดตามผลงานอ่วมมาในช่องเนี่ยมาพักหนึ่งแล้วแต่ว่ายังไม่ค่อยรู้เรื่องของอ่วมเลยเดี๋ยวมีคำถามมาแต่ต้องจดมาด้วยเดี๋ยวลืมจำไม่ได้
ครับพี่
อ่วมนี่ชื่อเล่นก็คือชื่ออ่วมเลยใช่ไหม
ชื่อเล่นจริงๆผมชื่อบูมครับ แต่ว่าชื่ออวบนี่เป็นชื่อที่อาจารย์ตั้งให้ครับ
อ๋อเพราะอะไรโดนอัดแล้วอ่วมเหรอ
ตั้งแต่มหนึ่งแล้ว ไม่ครับนามสกุลผมศรีอ่วมบูครับ
ชื่อบูม
ใช่ครับ
เรื่องของดีกรี
เคยได้แชมป์ประเทศไทยปี สองพันสิบเก้า ครับผม มวยสากลสมัครเล่นชิงแชมป์ประเทศไทย
เป็น อ๋อ
ครับผม
อ่วมต่อยมาประมาณกี่ไฟต์อะ
เอ่อ ต่อยมาเยอะครับ
ถึงร้อยเลยปะ
ก็น่าจะถึงครับ
อืม
มวยไทยมาก่อนไหม มวยไทยก็มีประมาณ สามสิบสี่สิบ ไฟท์ครับผม
เอามวยไทยมาก่อนเหรอ
มวยไทยผมผมต่อยสากลมาก่อนครับ ผมมาเริ่มต่อยมวยไทยตอนอยู่ เออมหนึ่งครับ
อ่วมนี่คือฝึกมาตั้งแต่กี่ขวบมวยสากลเนี่ย
เออตั้งแต่สิบสองครับ ผมเข้าผมเข้าเรียนที่โรงเรียนกีฬาครับผม
สิบสอง เด็กโรงเรียนกีฬาเก่งอยู่แล้วนะ
เข้าใช่ครับ ครับผม
โรงเรียนกีฬาสิบสองแล้วก็มามาตอนหลังมาต่อยมวยไทยตอนอายุเท่าไหร่นะ
ประมาณสิบสี่ครับ
ทำไมอ่ะถึงต่อย
ต่อยต่อยช่วงที่ไม่มีรายการสากลครับ ก็หารายได้ครับ
อ๋อคือตอนอยู่โรงเรียนกีฬาเขาก็สอนสองแบบเลยใช่ปะ
ใช่ครับ
โอ้ดีเหมือนกันเนาะ ทำไมอ่วมถึงเลือกเรียนศิลปะการต่อสู้
ครับผม ก็เพราะว่าตอนป ห้า เคยไปซ้อมมวยเล่นๆครับ ไปซ้อมกับเพื่อนเนี่ยครับแล้วพอดีพาเพื่อนเกเรครับแม่เลยไม่ออกจากบ้าน
อืม
ก็เลยไม่ได้ซ้อมครับ <laughs> ทีนี้ก็ไปเข้ามัธยมครับเลยพ่อส่งไปเรียนโรงเรียนกีฬา เราก็ไม่รู้จะเลือกกีฬาอะไรก็เลยไปสอบเข้ามวยครับ
อืม คือมันจะมีให้เลือกหลายๆอย่างตรงนั้นเลยใช่ปะ
ใช่ครับ
แล้วคือคืออ่วมก็ไม่ได้เล่นอย่างอื่นแบบฟุตบอลอะไรไม่ชอบเหรอ
ไม่ครับชอบว่ายน้ำครับตอนแรกว่าว่ายน้ำไป
ไม่เลือกว่ายน้ำอ่ะ
ก็ เห็นมันมีมวยครับรู้สึกว่ามวยมัน มันดูไม่จำเจครับว่ายน้ำก็ว่ายน้ำอย่างเดียว
อ๋อก็เลยเลือกมวยมาตั้งแต่ตอนนั้นมา
ใช่ครับ
สไตล์มวยของอ่วมเนี่ยเป็นสไตล์แบบไหนอ่ะ
อ๋อเป็นสไตล์ฝีมือครับถอยต่อยอย่างเดียว
มวยสไตล์คิวบาเหรอ
ใช่ครับคิวบาเลยครับ
คือความโดดเด่นของมวยคิวบานี่คืออยู่ที่ตรง footwork ป่ะ
ใช่ครับอยู่ที่สเต็ปเท้าเลยครับ
คือมันต่างจากมวย
ถ้าเกิดเป็นพวก
แบบอื่นๆยังไงอ่ะ
แนวพวกคาซัคพวกอุซเบกิสถานมันจะเป็นแบบ
อืม
เออเป็นสไตล์ fighter ครับ เดินต่อยใช่ครับ
power power หน่อย
ลูกหนักลูกแรง
แล้วถ้าเกิดว่าคิวบานี่คือเน้นแบบว่าหลบหลีกอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ครับเน้นสวยงามเลยครับคิวบา
อ่วมฝึกวิชาอื่นด้วยไหมก็คือมีมวยไทยใช่ไหม
ครับผม
แล้วมีมีอะไรอื่นอีกปะ
ก็มีมวยไทยกับมวยสากลเนี่ยแหละครับ
อ๋อสองอันนี้ชอบชอบอันไหนมากกว่ากันนะ
สองอย่าง ก็มวยสากลครับผม
มวยไทยในของอ่วมนี่เป็นสไตล์แบบไหนอ่ะ
ก็เป็นสไตล์ฝีมือนะครับ
มันก็ต้องแบบประเภทเดียวกันนะเนาะสมมติว่าถ้าเป็นมวยสากลแบบว่าฝีมือมวยไทยจะบู๊มันก็ไม่ใช่เนาะ
ใช่ แต่ตอนต่อยแรกๆนี่เป็นมวยหมัดต่อยหมัดอย่างเดียวเลย
แล้วปัจจุบันนะ
ปัจจุบันก็
มันก็ต้องมวยหมัดดิเนาะ
ไม่ครับ ปัจจุบันนี่เป็นมวยฝีมือครับเน้นแข้งเตะ
ก็คือมีมีถีบด้วยมีเตะด้วยอ๋อก็ดีนะอาวุธที่อ่วมชอบอ่ะ
ใช่ครับ
อาวุธหมัดอ่ะชอบต่อยหมัดหมัดอะไรอ่ะ
ชอบหมัดอัปเปอร์คัตครับผม
อัปเปอร์คัตระยะไหนอ่ะ
ระยะที่เราต่อยช่วงท้องนะครับ มันต่อยง่ายครับ
เน้นอัปเปอร์คัตท้องเหรอ
ใช่ครับ
นักมวยสากลที่อ่วมชอบอ่ะ
เออนักมวยสากลที่ชอบคนนี้นะครับ
อืม
ก็ น่าจะเป็นนักมวยสากล ของคิวบาครับชื่อแอนดี้คูด
แอนดี้ครูด
ใช่ครับผมเก่งมากครับคนนี้ เป็นเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกคนล่าสุดเนี่ยรุ่นน้ำหนักสิบสามกิโล
อ๋อ อ่วมรู้จัก MMA ไหม
รู้จักครับผม
ดูบ้างปะ
ก็ดูครับ
ดูใน ยู เอฟ ซี หรือว่าพวก วัน เอฟ ซี อะไรเงี้ยหรอ
อ๋อใช่ครับผมก็ดูผ่านๆนะพี่เคยเคยมีฝรั่งมาติดต่อให้ไป
อ๋อ
ให้ไปอยู่ด้วยครับ
ไปสอนเขาหรือว่าให้ไปเป็นนักสู้
ให้เป็นนักสู้เป็นนักชกทีมชาติ
อ๋อคือให้ไป train วิชาอื่นๆแล้วก็ไปต่อยอย่างเงี้ยหรอแล้วอ่วมว่าไงตอนนั้นน่ะ
ใช่ครับ ตอนนั้นก็ ตอนนั้นกำลังจะไปแข่ง บี เค ครับผม บี เค เอฟ ซี มวยของคิวบาก็ไป
อ๋อ อ่า
คัดที่มาล็อกครับผม
อืมอ่ะได้ไปก่อน
ใช่ครับผม
แล้วคราวนี้อนาคตนี่คือ
ก็
คนนั้นเขาว่าไงต่อเนี่ยเขาจะ
ก็ยังยังยังคุยกันอยู่ครับแต่ว่ายังไม่ได้
เรียกไปต่อยปะ อ๋อ
ยังไง
คือให้ไปซ้อมที่มาหลอกเหรอ
รอ ใช่ครับให้ไปซ้อมที่มาล็อก
แต่มันไกลนะ
ไกลครับพี่
<laughs> พี่เคยไปทีนึงไกลมากเลย ก็คืออนาคตเนี่ยอ่วมอยากจะลองต่อย MMA ไหม
ก็น่าสนใจครับพี่ผมก็อยากลองครับต้องไปเพิ่มความแข็งแรงนะครับ
อ๋อ ถ้าอ่วมต่อยเดี๋ยวพี่ต้องติดตามอย่างแน่นอน
ครับ ยับไป โต้ นี่นอกไปหนึ่งสอง หนึ่งสองฮุก อัปเปอร์คัต
<laughs> โทษ
อัปเปอร์คัตนี่ไป ยับ นี่ ตรงเลย นี่หนึ่งสอง ฮึบ นี่ไปหมุนออกไปครับหนึ่งสองสลิปไปฮึบ ฮึบนี่เอาไปครับ นี่ไปหมุนออก
ถ้าเกิดว่าใครที่ชื่นชอบสไตล์การชกของอ่วมเนี่ย ก็สามารถติดตามอ่วมได้ทางไหนบ้าง
ก็ตอนนี้ก็ในเพจ Mister Fight Channel นะครับเร็วๆนี้เดี๋ยวจะทำเพจแล้วพี่
อ๋อทำเพจเกี่ยวกับอะไร
ก็สอนมวยสากลนะครับแบบจริงๆจังๆครับในประเทศไทยมันยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่พี่
อืม อ่วมอยู่โซนไหนนะ
ตอนนี้แหละครับเอออยู่เพชรเกษมครับผม
อืม ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจเรียนมวยก็สามารถติดต่ออ่วมได้โดยตรงเลย
ใช่ครับ
ขอบคุณมากอ่วมครับ